ครับ สวัสดีครับ วันนี้ปลูกไผ่ตอน แห้งแล้งอีกแล้วนะครับ สังเกตดูว่าเขาจะมี เครื่อง ปั๊มน้ำแล้วก็ปล่อยระบบน้ำเข้ามานะครับ แต่นี้โชคดีนะครับ อยู่ไม่ไกลจากลำน้ำน่านเท่าไหร่ครับ วันนี้รับเหมา ที่ใกล้พื้นที่ชมรมเองครับพอดี ทางลูกค้าเขา อยู่ต่างประเทศโทรมาให้ปลูกรับเหมาปลูกให้นะครับ ก็ตรงนี้ประมาณ6 ไร่แล้วก็ ไปปลูกอีกแปลงหนึ่ง40 ไร่นะครับ วันนี้คนงานมาปลูก6 ไร่นี้ก็6 คนนะครับ เอาจนมืดเลยครับ เอาให้เสร็จแล้วครับวันนี้ ก็ เห็นว่าลูกค้าก็ปลูกไผ่กินหน่อไว้ด้วยนะครับ อันนี้ปลูกไว้ประมาณ3 ปีแล้วครับ เป็นไผ่กินซุ่งนะครับ ส่วนที่เหลือก็ จะปลูกซางหม่นแล้วก็มีไผ่อื่นๆผสมผสานเล็กน้อยนะครับ ก็ยังดีครับ หน้าแล้ง ยังมีลูกค้าว่าจ้างทีมงานของชมรมปลูกไผ่อยู่ นี่ครับ 4x4 นะครับผม ไร่หนึ่งก็ตกประมาณ100 กอนะครับ ตอนเย็นก็ให้น้ำเลยนะครับ ทางเจ้าของก็เตรียมระบบแล้วให้น้ำเลย ให้น้ำเอาฟางคลุมฝนมาก็ไผ่โตเลยครับ วันนี้คนมาปลูกก็ พิเศษนะครับวันนี้เขาไม่ได้ ปลูกโดยตรงครับ เป็น ทีมงาน รถวิ่งไผ่ให้นะครับ โดนผมบังคับให้ปลูกไผ่บ้างครับ จะวิ่งแต่ไผ่อย่างเดียวไม่ได้ต้องปลูกด้วยครับ ครับ สวัสดีครับจ่าแสบครับ
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
นี่ครับ
ทำไมถึงได้มาปลูกไผ่ครับวันนี้
คนปลูกไม่อยู่ครับ เลยต้องมาช่วยครับ
ปลูกเป็นไหมครับเนี่ย
เป็นครับส่งมาตั้งนานแล้วครับต้องเป็นครับ
อ๋อ เป็นไงถ้าปลูกไผ่วันนี้เป็นลมเป็นแรงเดี๋ยวผมเตรียมรถพยาบาลนะ ครับ จากคนส่งไผ่มาปลูกไผ่นะครับ วิ่งไผ่มากับผมเริ่ม10-20 ปีแล้วครับ ยังไงทุกคนต้อง รู้ขั้นตอนขยายพันธุ์เป็นปลูกเป็น และรู้ช่องการตลาดจะได้ไปแนะนำลูกค้าได้นะครับปลูกแล้วขายที่ไหนแปรรูปยังไงก็ ให้พอมีความรู้กันบ้างครับ ก็บรรยากาศก็ช่วงเช้าสายๆก็ยังไม่ร้อนมากครับ แต่ช่วงบ่ายแน่นอนแล้วครับ 37 องศาแล้วครับผม <laughs> น่าจะอยู่ราวๆนั้นนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ร้อนที่สุดแล้วครับ แต่ไม่แน่นะครับ เห็นได้ข่าวจากกรมอุตุว่า จะมีเมฆฝนเข้ามานะครับ ก็รอดูนะครับ ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรครับ ทางลูกค้าเองก็มี ระบบน้ำดูแลแล้วครับ เห็นไหมครับ วางท่อมาจากแม่น้ำน่านเลยครับผมเนี่ย ครับ มีน้ำทุกอย่างครับ ปลูกตอนไหนก็ได้ เอาตั้งแต่เช้าปลูกไปแล้วครับ300ต้นนะครับ ก็เหลืออีก300นะครับ ครับ เย็นนี้คงเสร็จนะครับ ครับขอบคุณครับที่ติดตาม เพจของชมรมปลูกไผ่อุตรดิตถ์นะครับสวัสดีครับ